แม่ชื่อว่าจังไหนชื่อแม่
ชื่อนันทา
นัน
ชื่อแม่สา
แม่สา
เขาเอิ้นสาวแม่สา
แม่สานามสกุลว่า
บางคนคิดว่าคนพูดว่า
สิได้ออกคลิปละบัดนี้มีแต่เบิ่ง
ฮะ
บะแม่สา
ปะแม่สา
แม่สาแต่ชื่อนันทา
นันทา
บุตรลักษณ์
อุตลักษณ์ แม่ แม่เคยอยู่คณะไหนมาก่อน
ไม่แต่ก่อนก็เป็นไปนำมะพร้าวหาวสาวดอกคูณพวกน่ะ
ข้าวหาว
สาวดอกคูณ
สาวดอกคูณอยู่บ้านกุดหว้าเขานี่บ่ อืมเล่นแม่เล่นเป็นตัวใด
เป็นโปงลางบ่แม่นบ่
ตอนนั้นตอนนั้นมันเป็น ดนตรี
เด้
ดนตรีพื้นเมือง
ดนตรีพื้นเมือง
เออตอนยังหนุ่มก็เป็นคณะ เทพสถิตศิลป์แต่ก่อน
เทพสถิตศิลป์
เทพที่แรก
ล่ำสังวาสกาฬสินธุ์เท่านี้ติ อืมแม่เล่นเป็นตัวใด
แต่ก่อนก็เป็นนางเอก
โอ้ย
ต่อมาก็เป็นแม่
นางเอกเฒ่ามาเขาให้เป็นแม่
เออ <laughs> ต่อมา
โอ้ก่อนนางเอกก็สิมีเด้เนาะ
ตอนนั้นมันก็ได้อยู่นะ
อืมล่ำเลยยังสมัยแม่ล่ำ
อันเป็น นะข้อยลืมเบิดแล้วอันนั้น
เด้
อัน น้ำตาเมียกกหัวอกเมียน้อยบ้างน้ำอ้อยพ่อบักหำน่ะ เด้อ
น้ำตา
น้ำตาเมียกกหัวอกเมียน้อย
น้ำตาเมื่อเมียกก
หัวอกเมียน้อย
หัวอกเมียน้อย
บ้างน้ำอ้อยพ่อบักหำ
บ้างน้ำอ้อยพ่อบักหำมา
แต่ข้อยลืมเบิดล่ะ
เด้
<laughs> แต่โดนเออ
เฮ้ยละแค้นเฮาแม่
แล้วว่าหันก็ไปเฮ็ดหูดสามเป่าพอดีเป็นแม
เอาหูสามเป่าแม่ก็ได้ไปล่ำเจ้
่ ไปเราเราล่ำไปแล้วเขาว่าพระเอกมันขี้ร้ายมัน หัวมันกะโลนแล้วก็แขวมันก็บ่มีเขาเลยบ่อยากบ่อยาก
ผู้ใดพระเอกบักหูสามเป่า
มันชื่อว่าวาด
เจ้
พออุชื่อวาด
เจ้
เขาเลยเขาบ่ให้ล่ำ
โอ้พระเอกมันหัวล้านกับแขววัง
<laughs> มันเขาก็เลยบ่ให้เอา
เจ้
ก็เลยก็
ของเมทุ่มนี่ทั้งแขววังทั้งหูเติงนี่
เออข้อยก็เบิ่งอยู่มันลำดีอยู่เล่าก็ได้ข้อยก็
นั่น นี่ไปใส่ละตัวแม่
อืม อืมแล้วข้อยก็เลยอั่น
อืม
เขาก็มาลำอันเรื่องอัน ฟังความเมียเสียพี่น้อง
ฟังความเมียเสียพี่น้อง
เออแล้วก็
แม่เสียวก่อนได้ให้ครูหน่อยฟังให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับฟัง
จะเอามันก็จักชื่อว่าจังไดก่อนเนาะ
บ่ซื้อก็สร้างเอาแค้นมา
จ้าเขียนมากเขาก็สิลำ
นั่นแม่นหยังมาอยู่ใกล้ฮะนี่
โอ้ ยละนอ ละว่าเอ้ยเว้าสู้เล่นว่าเป็นตาสิได้ห่วง เว้าผู้ใดได้แต่ป่า ละเว้าผู้ใดได้แต่ห่างไปรู้สาง แม่นบ่ลายใส่แน่นเพโอ้ยหนอ โอ้ยหนอ โอ้ยลันนาง แล้วมาบัดนี้เสียงแซวแซวดังมาทั้งแถวตรง แถวลำโขงฟ้าเปิดปอง นี่คือเสียงอีน้องไป ลำลอทั่วแดน ดังไปทุกเด้อทั่วแขงทั้งขอนแก่นเมืองพลสกลนครหนองคายแก้วอุดรไปลาวเมือเล แถวเมืองเสอำเภอเขืองเมืองพิบูลเคยหนุนทรง สุวรรณภูมิเมืองหงส์ทั้งเมืองเลยด่านสายสุรินทร์ค่ายทินเขมร อะไรได้ห่างเว้นกินวดมีดแฟนปัญญาขอฝากเสียงลำมา ตั้งมา ลา ไม่ สาวนางลำน้องว่ามีอย่างแล้ว มีแต่เสียงใสแก้ว ฟังลำแล้วให้สดชื่น ขาดนอนหลับขอให้ได้เงินหมื่น แบนมือไป ให้ได้แก้วคาลาน โอ้ยมา หายโอ้ โอ้ โอ้ ละยาตุมี ละเด้อแฟนฟัง น้อง โอ้ยเด้อโอ้ โอ้ยลันเด้อ
ห่วยลวดลายนางเอกเก่าก็ยังยังอยู่เลยเนาะ เนาะแม่แม่ทุ่ม
อืม
เป็นจังได
เป็นจั่งใดวะติ
นี่
ฮ้วย
ยังมีฝีมือเก่าอยู่เด้เนาะ
แม่น
แม่น นาน สิเข้าอยู่ที่สมาคมหมอลำกาฬสินธุ์ อยากเข้านำเพิ่นอยู่ติ
บ่ทันรู้จัก
ที่บ่อนฮู้จักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูน้อยแม่
ว่า รู้จัก
เบอร์โทรแม่เบอร์หยัง
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า โทรมาเด้อพี่น้องเด้อถ้าอยากได้แม่เราไปเสียบไปงั้นน้ำบุญน้ำท่านไว้บอกไว้พรล่ำพ่อแล้ว ครับขอบคุณแม่หลายๆครับขอบคุณครับ